ร้านไหนที่มีสินค้าเยอะมากๆ แล้วกำลังมองหาโปรแกรม พี โอ เอส มาใช้ และกำลังกังวลว่าจะเอาข้อมูลสินค้าทั้งหมดมาใส่ในโปรแกรม พี โอ เอส ของเราได้ยังไง ให้มันง่ายและก็รวดเร็วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำเข้าสินค้าทุกรูปแบบเลย วิธีที่ หนึ่ง ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุด และก็basic ที่สุดมาที่หน้าขายสินค้า แล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มแก้ไขสินค้า แล้วเราก็ยิงบาร์โค้ดสินค้า ถ้าโปรแกรมมันรู้จักอยู่แล้วมันก็จะกรอกชื่อให้อัตโนมัติ กรอกประเภทให้อัตโนมัติ เราก็แค่ใส่จำนวน ราคาปลีก ต้นทุน แค่นี้ก็จบกด enter ถ้ากดสวิตช์นี้ไว้หน้าต่างมันก็จะไม่ดับไปแล้วเราก็เพิ่มสินค้าต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่จะแนะนำให้มันรวดเร็วก็คือใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดแบบไร้สาย แล้วก็อีกคนนึงนั่งหน้าจอ อีกคนนึงไปไล่ยิง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยวันละล็อกวันละล็อกก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด ต่อมาวิธีที่ สอง ก็คือการนำเข้าแบบไฟล์ Excel นี่ครับซึ่งก็ต้องไปเอา template ไฟล์ Excel นั้นออกมาก่อนไปที่หน้าการตั้งค่า แล้วเราก็กดดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่างเรียบร้อยแบบนี้ไฟล์ตัวอย่างมันก็จะไปอยู่ที่ Document แล้วก็ Backup พี โอ เอส แล้วมันก็จะชื่อ Product Template แบบนี้แล้วเราก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ซึ่งมันก็จะมีไฟล์ตัวอย่างให้เราดู ซึ่งมันก็จะมีสองสินค้า สอง ชิ้นให้เราดูเป็นตัวอย่างในการเพิ่มเข้าไปนั่นเองครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลบไปตัวอย่างออกไปก่อน แล้วเราก็มาเพิ่มของเราเอง แบบนี้ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ มีแค่ ห้า อย่างก็คือบาร์โค้ด ชื่อจำนวนสต็อกราคาขายแล้วก็ต้นทุนนี่ครับ ห้า อย่างก็เพียงพอที่เราจะเพิ่มเข้าไปในระบบได้แล้ว ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่เร็วก็ไม่รวดเร็วแต่ทำได้เรื่อยๆ โดยที่ยังไม่ต้องใช้โปรแกรมนั่นเองครับ สามารถเพิ่มล่วงหน้าไปก่อนได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อโปรแกรม หรือว่าจะค่อยๆทำไปวันละล็อกละล็อกละล็อกแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไฟล์นี้ไปแจกจ่ายให้พนักงานของแต่ละเครื่องแล้วก็หรือไปจ้างคนมาแล้วช่วยกันยิงวันเดียวก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาทุกไฟล์มารวมกันแล้วเราก็อัพเข้าไปในโปรแกรมครั้งเดียวเลย แต่ถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่ย้ายโปรแกรม พี โอ เอส ครับ ซึ่งถ้าโปรแกรมเก่าของคุณสามารถ Export ข้อมูลออกมาได้ แล้วก็ก๊อปมาวางใน template นี้ได้เลย ผมจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างโปรแกรมเก่าของผมนะครับ สามารถ Export ข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้ได้เลย ซึ่งมันก็มี ห้า อย่างที่ผมต้องการ มีชื่อ มีราคาขายจำนวนสต็อก แล้วก็ต้นทุนครับ ห้า อย่างนี้ก็พอแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ก็ไปวางใน template ของผมนั่นเองครับ เปิดเลยซ้ายขวา ช่องแรกบาร์โค้ด ช่องแรกบาร์โค้ดแล้วเราก็มาก๊อปบาร์โค้ดเลยครับ กดที่หัวคอลัมน์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด control ค้างไว้ แล้วเราก็กดคลิกซ้ายที่คำว่าบาร์โค้ดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เอาคำนี้ เราจะมาแต่ตัวเลข แล้วกด copy ครับ Ctrl C แล้วก็มากดตรงช่องนี้แล้วเราก็วางได้เลย เรียบร้อย ต่อไปช่องชื่อสินค้าเราก็เลื่อนมา เอา name กดหัวคอลัมน์ Ctrl ค้าง คลิกซ้ายที่ name Ctrl C แล้วก็มาวาง โอเค เรียบร้อยแล้วกด Ctrl S เพื่อ save ได้เลยครับ จากนั้นกลับไปที่โปรแกรมนะครับ แล้วเราก็กดนำเข้าข้อมูลได้เลย แล้วเราก็เลือกไฟล์ template ของเราครับ ซึ่งอยู่ใน Backup พี โอ เอส Product Template นี่ก็คือไฟล์ที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นึงครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปได้เลย กดยืนยันการนำเข้ารอโปรแกรมมันโหลดสักพักหนึ่งครับ เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็กด refresh หน้าเว็บได้เลยครับ แล้วเราก็ไปดูข้อมูลสินค้ากันว่าเข้ามาแล้วหรือยัง กดแสดงทั้งหมด นี่ครับข้อมูลสินค้าเมื่อสักครู่ก็เข